หยุดพูดถึงตัวเองแล้วคุณจะรวยขึ้น จอห์น อี เคนเนดีครับ ผู้ที่คร่ำหวอดนะครับในวงการโฆษณานะฮะ แล้วก็ผู้คนในวงการโฆษณาต่างยกให้ความรู้ของเขาเนี่ยเป็นขึ้นหิ้งเลยนะ เหมือนเป็นแบบบทบัญญัติของการตลาดและการโฆษณาที่ใช้จากอดีตจนถึงปัจจุบันได้เลย เขาบอกว่านักการตลาดส่วนใหญ่ครับ เวลาทำโฆษณาครับชอบโม้แต่เรื่องตัวเอง โม้แต่เรื่องผลิตภัณฑ์ของฉันดีอย่างนู้นผลิตภัณฑ์ของฉันดีอย่างนี้ โดยที่ไม่ได้โฟกัสที่ความต้องการของลูกค้าเลย เขาบอกว่าผิดหมด คุณต้องไม่ทำแบบนี้ คุณต้องโฟกัสที่ความต้องการของลูกค้าสิ มันมีตัวอย่างหนึ่งครับที่เขาเข้าไปช่วยคุณหมอคนหนึ่งเป็นหมอฟันนะครับ คุณหมอฟันเนี่ยแกพยายามจะให้คนมาคลินิกแกเนี่ยเยอะขึ้น คือเดือนหนึ่งก็มีคนมาเข้าประมาณ 2-3 คน ทีเนี้ยเขาก็เลยไปลองทำการตลาดสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็มีทั้งป้ายบิลบอร์ดนะครับ ในยุคนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะ ลงทั้งป้ายบิลบอร์ด ลงทั้งหนังสือพิมพ์ ลงทั้งนิตยสาร ลงหมดเลย ลงวิทยุด้วย แต่ยังไม่ลงทีวีนะ เขาลงประมาณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครมาใช้บริการเขาเลย ในป้ายครับเป็นรูปเขายืนกอดอกอย่างนี้ แล้วก็ยิ้ม แล้วก็เขียนว่าทำฟันกับหมอฟันอันดับหนึ่งของประเทศอะไรประมาณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาทำแบบนี้ไปประมาณ 3-4 เดือนหรือเกือบ 6 เดือน มันไม่มีลูกค้าเข้ามาแล้วเขาเสียค่าโฆษณาไปอย่างเงี้ย ธุรกิจเขาเกือบเจ๊งอ่ะกำลังแบบจะถึงทางตันแล้ว เขาได้มาเจอคุณจอห์นอีเคนเนดีพอดี เขาก็มานั่งลงคุยเลยว่าเอาคุณจอห์นอีเคนเนดีมีคนบอกว่าคุณเนี่ยเก่งมาก คุณช่วยชุบชีวิตธุรกิจได้เก่งมาก จะทำโฆษณาไงดี เขาเลยมานั่งลง ผมพร้อมปรับทุกอย่างใส่ได้เต็มที่เลย คุณจอห์นอีเคนเนดีก็ขอดูแบบว่าตัวโฆษณาของเขาต่างๆนะเขาก็เอามาให้ดูพาไปดูอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งคุยกัน คุณจอห์นเอดี้ก็มองไปที่คุณหมอฟันคนนี้ แล้วเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลย ปัญหาเดียวที่คุณต้องเปลี่ยนคือหน้าของคุณ อีหมอฟันนี่ก็ตกใจฮะ ผมไม่หล่อแล้วครับ ผมต้องไปทำหน้าให้มันหล่อขึ้นแล้ว หรือผมยิ้มไม่สวย คุณจอห์นอีเดดี้ตอบกลับมาว่าไม่ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณหล่อไม่หล่อ แต่สิ่งที่คุณใส่ไปในโฆษณาไม่มีอะไรเกี่ยวกับลูกค้าเลยสักอย่าง บนรูปก็เป็นรูปคุณ ในตัวพาดหัว หรือตัวคำโฆษณาที่คุณเขียน ก็เขียนแต่คำเยินยอตัวเอง คุณดีอย่างงู้นคุณดีอย่างนี้ ลูกค้าอ่านแล้วไม่รู้สึกเลยว่าเขาจะได้รับประโยชน์อะไร ลองกลับไปสังเกตตัวโพสต์ขายหรือตัวคลิปขายของตัวเองดีๆนะครับว่าตอนนี้ใครกำลังทำแบบหมอฟันคนนี้อยู่บ้างหรือเปล่า อันตรายมากนะครับคุณจอห์นอีเคนดี้แนะนำต่อไปว่า สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือการเอาหน้าคุณออก คือเขาบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปเนี้ยคุณต้องไม่ชอบแน่ๆเลย แต่มันจะดีกับธุรกิจคุณ ก็คือเขาบอกให้เอาหน้าคุณออกนั่นแหละ คนที่ทำการตลาดส่วนใหญ่คืออยากจะเอาหน้าเจ้าของแบรนด์เอาหน้าอะไรเงี้ยใส่ลงไปหรือเอาหน้าสินค้าเอา product ชูไปนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมแต่จอห์นอีเคนนี่บอกว่าไม่ใช่ เอาออกให้หมด แล้วเปลี่ยนมาดูว่ารูปภาพแบบไหนคำพูดแบบไหนคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ รูปที่คุณใช้ทำให้ลูกค้าเห็นภาพตัวเองได้ประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่าคำพูดที่คุณใช้ทำให้ลูกค้าเห็นตัวเองได้ประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่า อีคุณหมอก็แบบเอาไงดีวะ แต่ด้วยความที่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะว่าถ้ามันเปิดต่อไปอีก 2 เดือนมันเจ๊งแน่นอน มันจะถังแตกอยู่แล้วคุณหมอคนนี้เขาเลยบอกโอเค ยอม คือแต่เขาเก่งจริงนะ ทุกคนในวงการคือเรียกเขาเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่เขาทำการตลาดแบบนี้เกินไปนะครับ คือคนลูกค้าไม่ได้สนใจ ทีนี้เขาเปลี่ยนหมดเลย แต่เขาไม่ได้มีงบลงพอแล้ว เหมือนเขาจะ ไม่มีงบลงพวกนี้แหละเหมือนเหลือแค่บิลบอร์ดที่เดียวเลยเขาก็เปลี่ยนเอารูปตัวเองออกหมดเลย เปลี่ยนเป็นรูปลูกค้าแทนที่เป็นลูกค้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมั้งแล้วก็ยิ้มสวยๆ แล้วเขาบอกว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ยิ้มสวยมีเสน่ห์ตลอดกาลอะไรทรงๆเนี้ยแล้วก็เขียนว่าตรวจฟันฟรี เหมือนวงเล็บไปด้วยว่ามาตรวจฟันฟรี น่าสนใจก่อนไหมคุณจะกลายเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สวยตลอดกาลเป็นคุณคุณอยากเข้าไปลองตรวจฟันฟรีเขาไหมคุณคิดว่าอันแรกกับอันที่ 2 อันไหนน่าเข้ากัน เพราะลูกค้าไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณเป็นใคร ลูกค้าสนใจเพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณทำอะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำโฆษณาทำโพสต์ขายให้มันขายแทนคุณได้เยอะเนี่ยให้มันเป็นตู้ ATM แทนคุณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องโฟกัสเลยคือ สิ่งที่คุณเขียนทุกภาพที่คนใช้ ทุกวิดีโอที่คุณใช้ ทุกคำที่คุณใส่ ถ้าสิ่งเหล่านั้นใส่ลงไปแล้วไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์ ไม่ต้องใส่ครับ เอาออกไปเลย เสียเวลาจริงๆ เพราะลูกค้าจะไม่ยอมอ่านอะไรที่ไม่เกี่ยวหรือไม่เขาไม่ได้ประโยชน์เด็ดขาดถ้าไลฟ์นี้ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับคุณ คุณจะเข้ามาดูไหมเหมือนกันครับลูกค้ามองหาสินค้าบางอย่าง เพราะว่าเขาต้องการประโยชน์จากสินค้าชิ้นนั้น หน้าที่ของคุณคือหาให้เจอว่าลูกค้าต้องการประโยชน์อะไรจากสินค้าของคุณ คนไม่ได้ซื้อสว่าน คนซื้อรูจากสว่านต่างหากเพราะฉะนั้นเวลาคุณขาย คุณไม่ต้องขายว่าสว่านนี้เป็นยังไงทำจากอะไร แต่คุณขายว่าสว่านนี้ช่วยเขาเจาะรูได้ง่ายขึ้นขนาดไหน มันเจาะรูได้ง่ายกว่าเดิม เจาะรูได้สวยกว่าเดิม เจาะรูได้เรียบกว่าเดิม เจาะรูได้เร็วกว่าเดิม เจาะรูได้หลายแบบกว่าเดิม โดยที่เขาไม่บาดเจ็บนู่นนี่นั่น แล้วเจาะรูได้ยาวนาน ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ คุณต้องขายประเด็นนี้ต่างหาก ยังไม่ต้องไปขายแล้วว่าไอ้คุณใช้เวลา 10 ปี 20 ปีในการทำสว่านตัวนี้ หัวนี่มันเป็นเกลียวหมุนแบบนี้นะ คือลูกค้าไม่ได้อยากรู้ครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกค้า มันก็ไม่ต่างจากคุณที่เป็นหมอฟันแล้วยืนเกาะอกแล้วบอกว่าผมคือหมอฟันอันดับหนึ่งเห็นไหมฮะ มันไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะขายของให้ได้ หยุดพูดเรื่องของตัวเอง แล้วโฟกัสที่ความต้องการของลูกค้าให้เยอะ